ชายหนุ่มเห็นว่ากระถางอันนี้สามารถดูดทุกอย่างเข้าไปได้ เขาจึงเอาสายยางมาแล้วก็เปิดน้ำใส่กระถาง เขาเปิดน้ำนานแปดชั่วโมง แต่น้ำในกระถางกลับไม่เต็มสักที แต่เขาไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งที่เขาโยนลงไปในกระถาง มันดันโผล่ไปอีกโลกหนึ่งทำให้ราชินีเข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้าเป็นผู้ส่งของต่างๆ มาในเมืองของเธอ ในตอนนั้น ชายหนุ่มก็ตกใจมาก เพราะจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิง พูดขอบคุณดังออกมาจากกระถาง เขาตกใจกลัวมาก แต่ในตอนนั้นก็มีกระดาษลอยออกมาจากกระถาง ชายหนุ่มจึงเปิดอ่านดู แล้วเขาก็รู้ทันทีว่ามันถูกส่งมาจากราชินีเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ชายหนุ่มได้โอกาสจึงแกล้งเป็นพระเจ้า แล้วบอกให้ราชินีส่งของมีค่ามาให้เขา ราชินีได้ยินสิ่งที่ชายหนุ่มพูด เธอจึงสั่งให้คนเอาของมีค่ามา และพวกเธอก็ใส่ของมีค่าลงไปในกระถาง ราชินีบอกว่าพวกเธอต้องการอาหารให้คนในเมือง หนึ่งแสนสามหมื่น คน และไม่นานของมีค่าโบราณหลายชิ้นก็โผล่ออกมาจากกระถาง ชายหนุ่มจึงไปซื้ออาหารตามที่ราชินีขอ เขานำทุกอย่างกลับมาที่บ้าน แล้วก็ใส่ทุกอย่างที่ซื้อมาใส่ลงไปในกระถาง ในตอนนั้นทหารนายหนึ่งเข้ามาบอกราชินีว่าเราไม่ได้กินอาหารมาสามวันแล้ว เพราะราชินีไม่มีความสามารถในการดูแลบ้านเมือง แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะเข้าปะทะกัน จู่ๆก็มีอาหารลอยออกมาจากกระถาง หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีอาหารอีกหลายอย่างลอยออกมา ทหารเห็นแบบนั้นจึงรีบพากันก้มหัวกราบขอบคุณพระเจ้า